สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ประเทศไทยทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับนั่นคือมันจะเสียงนะครับภาพประกอบอาจจะไม่มีนะครับหรือว่า คลิปวิดีโออาจจะมีสั้นๆนะฮะ พอดีมันอดกระแสไม่ไหวนะครับเพราะว่าเมื่อสักหกวันที่แล้วนะครับผมมีกระแสดราม่ารุนแรงมากนะครับซึ่งเมื่อวานก็มีข่าวด้วยครับว่า สองท่านเนี่ยก็ไปรายงานตัวนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยแล้วกันว่าเป็นกระแสของพระมหาไพรวัลย์นะครับแล้วก็อาจารย์สมปองนะครับเป็น พระนักเทศน์ชื่อดังนะครับซึ่งเทศเกี่ยวกับแนวตลกแล้วก็แทรกธรรมะ เพื่อจะดึงดูดผู้คนวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุหรือว่าเด็ก มาฟังธรรมให้มากขึ้นนะฮะ พอดีเมื่อตอนสักหกวันที่แล้วนะครับมี การไลฟ์สดนะครับผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็เพจของวัดสร้อยทองนะครับหรือของพระมหาไพรวัลย์นี่แหละ ทำให้ มันมีการดราม่าเยอะแยะขึ้นมากมาย ชาวร้องก็ไปร้อง คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แล้วก็ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันมี อ่ามีมีนักข่าวท่านหนึ่งซึ่งเป็นอดีตนักข่าวซึ่ง ตอนนี้ก็ไปทำช่องของตัวเองต่างหากแล้ว มันคือคุณจอมขวัญนะครับขออนุญาตเอ่ยนาม ก็ได้นิมนต์นะครับสององค์นะครับไลฟ์สดขึ้นมาในในช่องทางเพจแล้วช่องทางของ YouTube ของ คุณจอมขวัญเองนะครับ มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ มีการท้าทายกันนะครับว่าใครจะเป็นหนึ่งใน ดัมเบอร์วันของวัดสร้อยทองอะไรอย่างนี้ก็คือท้าทายกันในตามภาษาเล่นๆนะครับ แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเรื่องของ เหตุบ้านการเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีการมาไลฟ์สดอย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันทำให้มีกระแสดราม่าเยอะมาก คนก็ที่ไม่ชอบท่านอยู่แล้วก็ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามไปแหละผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามไหนแล้วกันนะ ก็ไปร้องบ้างอะไรบ้างว่าไม่เหมาะสมคุณเป็นพระคุณจะอย่างนี้ทำไม มันไม่สำรวมเดี๋ยวจะมาขึ้นเพไอ้พร้อมพงพร้อมเพอะไรอีกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมฟังนะครับผมฟังก็คือท่านก็ ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวการเมืองจ๋านะแล้วก็ไม่ได้ มีอะไรเกี่ยวกับที่มันทำให้เสียหายนะ ถึงแม้ว่าจะมีการสอดแทรก หลักธรรมเข้ามาน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าคือผมเชื่อนะครับว่ามันเป็นกุศโลบายของของท่านเองที่ท่านคิดสองขององค์นะครับว่าสองสองรูปนะครับว่า ท่านจะดึงคนเข้ามาฟังก่อน ซึ่งวันนั้นคนมาฟังสองแสนคนอ่ะรวมทั้งผมด้วยนะ เฮฮาฮาตาตี้เป็นไปหัวเราะอาจจะมีการผิดตรงที่หัวเราะเยอะเกินไปหน่อย แต่ก็เป็นการดึงคน พุทธองค์ท่านเคยสอนเคย บอกนะครับว่าการที่จะทำให้คนครับมาฟังธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยอยากจะฟังซึ่งในสมัยนี้นะ ก็จะมีการดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาไม่ง่วงไม่หาวเพื่อให้คนสนใจในการฟังแล้วก็สอดแทรกสิ่งที่เป็นธรรมะเข้าไปด้วยนะครับซึ่ง พระสองรูปนี้ก็ทำมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับซึ่ง ก็มีปัญหาดราม่ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้คือมันดราม่าหนักมากเพราะว่า คนเยอะไงแล้วมันมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองบ้างอะไรบ้างมันก็เลยทำให้กระทบ ซึ่งสองรูปเนี่ยก็คือเคยมีการออกข่าวอยู่แล้วว่าเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมือง มันทำให้น่าจะเป็นกระแสตรงนี้หรือเปล่าทำให้ หลายๆคนไม่พอใจ เดือดร้อนถึง โห พุทธศาสนาแบบ ต้องมาตักเตือนกันว่ามันไม่ดีนะหมดอนาคตทางด้าน ท่านที่จะไปยศสูงๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่าท่านคงไม่ได้คิดถึงเรื่องยศเรื่องหรอกท่านน่าจะคิดถึงแก่ว่า สอนให้คนแบบรับรู้ ว่าควรจะคิดยังไงในสมัยนี้ซึ่งสมัยนี้มันเป็น สิ่งที่คนเขาเหนื่อยล้าเรื่องสมองอ่ะความคิดเครียดกันเยอะแยะมากมายท่านท่านก็มาสร้างสีสัน เอาธรรมะเข้ามาแทรกเพื่อจะให้คนคลายเครียดมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ เขาก็มองกันยังไงเขามองกันแบบไหนคือมองในทางการเมืองหรือไง คือมันเป็นวิธีการของเขานะครับเขาจะทำยังไงก็ เป็นสิทธิ์ของเขา และอีกอย่างนะครับผม พุทธศาสนาเราผ่านมาผ่านระยะเวลามา สองพัน กว่าร้อย สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วอะ พระก็มีในทางที่ดีแล้วก็ไม่ดี คุณไปตามพระที่ไม่ดี ไม่ดีกว่าหรอครับไปนั่งจับผิดพระที่ไม่ดี ซึ่งไม่ได้ทำอะไรให้กับบ้านเมืองไม่ดีกว่าหรอครับ มานั่งตามอะไรพระที่ ผมคิดว่าน่าท่านน่าจะทำอะไรที่มีคุณค่าทางด้านบ้านเมืองได้ดีกว่า สอนสังคมได้ดีกว่านะครับคือท่านเป็นพระที่ดังอ่ะ คนก็จะฟังท่านเยอะ ทำให้แบบอาจจะมีการแบบ แทรกมุกตลกไปบ้างครับให้คนเฮฮาเล่นมุกเล่นอะไรไปบ้างอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ก็ แต่ก็มันก็เป็นการดีครับทำให้ดึงทำให้คนหายเครียด ถ้าจะมานั่งเล่าเรื่องพระพุทธศาสนาอย่างเดียวยาวๆผมว่าคนหลับนั่งเทศกันเหมือนปัจจุบันอ่ะผมเป็นผมตอนนี้ผมผมยังหลับเลย แล้วภาษาอะไรคนทั่วไปเพราะฉะนั้นนะครับเพราะว่า มันเป็นการที่ เป็นกุศโลบายของแต่ละบุคคลน่ะซึ่งจะทำยังไงให้คนมาฟังเรา นะครับก็อย่าไปกระแสดราม่าเยอะนะครับซึ่ง คนเข้าใจนะครับว่าคนรักมีคนเกลียดก็ต้องมีมุมคนชอบไม่ชอบก็ต้องมีตามภาษา ซึ่งเป็นสิทธิของบุคคลนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าผมพูดไม่จบเรื่อง ของพุทธศาสนามีมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตาม สถานการณ์ตามยุคสมัย สมัยก่อนอาจจะเป็นการเทศและคนสนใจสมัยนี้มันมีเรื่องโซเชียลมาก็ต้องเอาโซเชียลเป็นเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนเข้ามาฟัง คนน่ะวัยรุ่นน่ะส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าวัดกันแล้ว จะจะไปนั่งฟังธรรมที่ไหนอะ ถ้าให้เปิด YouTube นั่งฟังธรรมเขาจะเปิดกันไหม ก็ต้องเป็นการดึงคนเข้ามาฟังงี้ก่อนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ พอคนทำเรื่อยๆเขาก็มาดูกันก็แทรกธรรมะเข้าไป สอนในระหว่างทำการเหนื่อยล้าทำยังไงให้เหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถอก็สอนลงไป มันเป็นการดึงคนเข้ามาฟังนะใช้โซเชียลมีเดีย ยุค ห้าจี สี่จี ได้ให้เป็นประโยชน์ ดีกว่าเอามาทำอะไรที่มันไร้สาระ ผมว่ามันดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับพอดแคสต์วันนี้นะครับก็ทนกระแสดราม่าไม่ไหวอยากจะออกมาพูดบ้างนะครับ ก็ชอบก็กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมีอะไรที่มันดีๆกว่านี้ก็ถ้ามีกระแสดราม่าอะไรผมก็จะ นำเข้ามาพูดนะครับซึ่งก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ